สวัสดีครับ วันนี้พามาชมกับรถกระบะนะครับ ลูกค้าได้เข้ามาใช้บริการที่ร้านเรานะครับ เบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่ารถมันกระด้างนะครับ ลูกค้าเคยไปเซ็ตโช้คมาแล้ว แล้วมีอาการกระแทก ตามที่เราดูก็คือ นี่ลูกยางกระแทกลูกค้าตัดออกไปแล้ว แต่มันยังมีรอยกระแทกที่ เยอะอยู่นะครับเป็นรอยรอยเยอะอยู่ แล้วเราดูตรงแกนมัน ตัวรถตัวโช้คจะจ้ำมาถึงแค่ตรงนี้ ถึงได้แค่ตรงนี้ เพราะว่ามันชนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเพิ่มระยะยุบให้มากขึ้นกว่านี้อีก เพราะว่าตัวโช้คมันสามารถยุบขึ้นไปได้อีกหน่อยนึง จะยุบขึ้นไปได้อีกหน่อยนึงเพราะของเดิมจะยุบประมาณนี้ ยุบถึงแค่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะถอดลูกยางตัวนี้ออก แล้วก็เซ็ตโช้คเป็น step ทางร้านเราเป็น step หนึ่งครับตัวนี้ แนะนำลูกค้าเป็น step หนึ่งเพราะว่าของเดิมลูกค้าบอกว่ามันย้วย ก็เลยไปทำโช้ค แต่พอไปทำโช้คมาแล้ว รู้สึกว่ามันแข็ง มันกระด้างขึ้น แล้วมีอาการกระแทก ทางเราก็เซตเป็น step หนึ่งแต่ว่าโมลงนุ่มตามสูตรทางร้านเรา เราก็จะเพิ่มระยะยุบมันเยอะขึ้น กับการถอดลูกยางนี้ออก เดี๋ยวเราจะ ให้มันยุบถึงแค่ตรงนี้ ถึงแค่ประมาณนี้ ถ้ามันยุบเยอะเดี๋ยวมันจะไปกระแทกตรงนี้ แต่เราจะทำให้มันยุบแค่ถึงแค่ตรงนี้ นี่ประมาณนี้
รถขนงัวขนควายวะนี่
<laughs> ถึงเมื่อคืนเลย อันนี้เป็นก่อนทำนะครับ มันกระด้าง นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้เราทำการเซ็ตโช้ค เต็มระบบเหมือนเดิมครับ นะครับลูกยางที่เราใส่ไป นี่เป็นลูกยาง ระยะยุบก็จะเพิ่มขึ้น ระยะยุบก็จะเพิ่มขึ้น ส่วนว่าลูกยางเรา นุ่มกว่ายังไง เนี่ยครับ ลูกยางตัวนี้ เนี่ยครับตัดออกก็เหลือแค่เหล็กแล้วครับ เห็นไหมครับเหล็กก็อยู่นี่แล้วเป็นหลุมลงไปตัดไปก็เหลือเหล็กแล้ว การยืดหยุ่นก็จะน้อยกว่าลูกยางที่เราใส่ให้เข้าไปนะครับ นี่ช่วยซับเวลามันกระแทกแรงๆนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ถึงหรอกเพราะว่าของเดิมมันอยู่นี่ แต่เวลาจ้ำถ้ามันถึงปุ๊บตัวนี้ก็จะเด้งไปอยู่ข้างบน เด้งไปอยู่ล็อกอยู่ข้างบน ช่วงยุบก็จะเยอะขึ้น ส่วนคันนี้โหลดไม่เยอะครับ นี่โหลดไม่เยอะก็โอกาสโดนซุ้มก็น้อยระยะยุบเยอะทำให้ขับสบายขึ้น แล้วเราก็เซ็ตโช้ค step หนึ่ง มีคลิปอยู่ เนี่ยครับ ตรงรถลูกค้าก็ ข้างหน้าไม่ได้เตรียมมาครับ มีระยะยุบสามารถทำนุ่มได้ ห้านิ้วสอด